ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันถึง เจ็ด คู่นะครับอัดกันเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับกับทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับห้าคู่แล้วก็ทางด้านของไอซ์แลนด์พรีเมียร์ครับอีกสองคู่นะครับเจ็ดคู่นี้ครับคู่แรกครับโบฮีเมียนกับแชมร็อคโรเวอร์ครับขวัญใจมหาชนคนรถแห่อีกเช่นเคยครับคู่สองเดอร์รี่ซิตี้เจอกับคอร์กซิตี้นะครับหัวตารางเจอท้ายตารางนะครับคู่สามเซนต์แพทริกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชลบอนที่ฟอร์มกำลังดีนะครับคู่สี่เป็นทางด้านของด็อกเฮด้าครับเจอกับดันดาร์กนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่น่าจับตามองสำหรับทางด้านของดันดาร์กนะครับคู่สุดท้ายครับบ๊วยอย่าง ยู ซี ดับลินนะครับเจอกับท้ายตารางอย่างซิโก้โรเวอร์ต่อค่อนข้างที่จะแพงนะครับคู่นี้นะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับสองคู่นะครับโคปาโวกนะครับเจอกับทางด้านของเบรดาวิดนะครับคู่ต่อไปเป็นฮาฟนาเยอร์ตูนะครับเจอกับทางด้านของเฟรมเยเลยาวิกนะครับทั้งหมดเจ็ดคู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับหน้าช่องของเราให้ไว้สี่คู่ครับคูพีเอสกับทางด้านของ เอส ไอ เอฟ เค เฮลซิงกินะครับคู่นี้เนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านเจาะเข้าอย่างหนักครับแต่ทางด้านของทีมเยือนเนี่ยเหนียวอย่างมากนะครับมาเจาะได้ในช่วงท้ายเกมเลยครับแล้วก็ไม่ผ่านแฮนดี้แคปไปนะครับเอาชนะได้แต่ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับคู่สองเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลู ครับประกอบในทางด้านของสเต็ปด้วยนะครับคู่นี้เนี่ย เอ ซี โอ ลู เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ก็ไม่ผ่านสเต็ปไม่ผ่านแฮนดิแคปเช่นเดียวกันนะครับวาซ่ายังเหนียวอยู่นะครับ เอ ซี โอ ลู ก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์หูแหว่งไปนะครับคู่ต่อไปครับสองคู่จากไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเอกินะครับเจอกับทางด้านของกลินดาวิดนะครับยังไงก็ต้องเป็นทางด้านของกลินดาวิดครับกินกันแบบเต็มคำครับสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้กลินดาวิดชนะไปสามประตูต่อหนึ่งมาเร่งในช่วงท้ายเกมนะครับคู่ต่อไปครับเทอร์ตูเรยาวิกครับคู่นี้เจ้าบ้านนะครับโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับช่วงท้ายมาฮึดสู้ครับพลิกกลับชนะนะครับยิงสองนัดรัวไปนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับชนะกันแบบจังหนับรับตังกันไปสองคู่ครับวันนี้ครับมาตามกันต่อครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนครับสนใจที่จะรับติดดาว วี พี กับเรานะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเหลาร้อยหลานะครับได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีทีเด็ด วี ไอ พี ดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้ครับคู่แรกเป็นทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ครับเจอกับทางด้านของโบฮีเมียนครับหัวตารางเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของโบฮีเมียนชนะได้สี่เสมอหนึ่งทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ชนะได้ห้านัดนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดเนี่ยทำเงินเนี่ยโบฮีเมียนทำเงินได้มากกว่านะครับห้านัดเจ้าไปหนึ่งแชมร็อคโรเวอร์ทำเงินได้สี่นัดนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันครับบ้านของแชมร็อกแชมร็อกชนะไป สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นแชมร็อคโรเวอร์มาเยือนก็ชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับที่โบฮีเมียนชนะได้ก็เป็นชนะในบ้านนะครับนัดนั้นเดือดทีเดียวมีใบแดงด้วยนะครับส่วนมากคู่นี้เป็นสกอร์ต่ำนะครับยิงกันไม่ค่อยเกินสองลูกเท่าไหร่นะครับยิงเกินสามลูกแค่สามนัดเท่านั้นนะครับผลงานล่าสุดของโบฮีเมียนเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดไปเยือนเดอร์รี่ซิตี้เสมอมา ศูนย์ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนคอร์กซิตี้แพ้มา สองหนึ่ง ชนะซิลิโก้โรเวอร์ในบ้านครับ สองศูนย์ นะครับ เกมเยือนที่ชนะล่าสุดเนี่ยย้อนไปนู่นนะครับด็อกเฮด้านู่นเลยครับไปเยือนด็อกเฮด้าชนะได้ สองศูนย์ ในบ้านที่ชนะล่าสุดก็คือชนะซิโก้โรเวอร์นั่นแหละครับสองประตูต่อศูนย์ทำแฮนดิแคปได้ด้วยนะครับทีมต่ออย่างแชมร็อคโรเวอร์บ้างนะครับนัดล่าสุดถล่ม ยู ซี ดับลินครับในบ้านไปนะครับถึงสี่ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นไปเยือนซิโก้โรเวอร์ชนะได้ สามศูนย์ ครับเป็นสองทีมที่ชนะนะครับแชมร็อคโรเวอร์ชนะท้ายตารางนะครับเจอดันดักชนะได้ สองศูนย์ นะครับหัวตารางเนี่ยที่เจอกันเนี่ยก็แพ้ให้กับคอกซิตี้แพ้ให้กับด็อกเฮด้าครับชนะเซนต์แพทริกในบ้านนะครับไปเยือน ยู ซี ดับลินชนะได้ สามศูนย์ นะครับถือว่าช่วงหลังทำเงินได้มากพอสมควรนะครับมีสองนัดติดเท่านั้นที่สะดุดไปนะครับไปดูราคาต่อเลยครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ครับเปิดราคามาไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับอยู่ที่ราคาปปน้ำเกือบลบสิบนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า สกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับคู่นี้จบท้ายด้วยสกอร์ต่ำซะส่วนมากก็เลยเปิดมาที่สองลูกควบนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำล้นนะครับครึ่งควบลูกน้ำบวกสิบนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านโบฮีเมียนครับมีโต้มีเถียงนะครับแชมร็อคโรเวอร์เวลาเป็นทีมเยือนมาเยือนแล้วเนี่ยเจอกับทีมหัวตารางยังไม่ค่อยเอาตัวรอดได้เท่าไหร่แต่ช่วงหลังฟอร์มดีนะครับหลังจากที่ชนะมา สองสาม นัดติดเนี่ยก็ถือว่าเรียกความมั่นใจมาพอสมควรนะครับนัดนี้เป็นต่อที่ราคาปปนะครับราคารองเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกน้ำล้นนะครับคู่นี้ยังเชื่อว่าเอาหูเข้าแลกครับถ้าเจ้าก็ยังเสียไปครึ่งนะครับแต่ถ้าชนะนะครับมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าก็ยังขออิงไปที่แชมร็อกโรเวอร์ครับขวัญใจคนรถแห่แบบเราก็ต้องไปบอลต่อครับให้ต่อที่แชมร็อกโรเวอร์ครับราคาปปครับในคู่นี้ครับน้ำสวยๆครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของเดอรี่ซิตี้นะครับเจอกับทีมท้ายตารางอย่างคอกซิตี้เปิดราคามาน่าดูพอสมควรนะครับในคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังเดอรี่ชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนคอกซิตี้ชนะได้ สามหนึ่ง กินแฮนดิแคปได้ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยชนะสกอร์เดียวกันครับ สองศูนย์ เต็มคำพอดีนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งช่วงหลังก็ทำเงินได้พอสมควรครับสำหรับทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้นะครับผลงานล่าสุดของเดอร์รี่ซิตี้ครับยังทำเงินไม่ได้นะครับนัดล่าสุดเสมอโบฮีเมียนไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นไปเยือนเซนต์แพทริกครับแพ้ สี่หนึ่ง เสมอเชลบอน ศูนย์ศูนย์ นะครับไปเยือนซิโก้โรเวอร์แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับสี่นัดหลังเนี่ยยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับยังบอดอยู่นะครับทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ทางด้านของฝั่งทีมเยือนบ้างครับคอกซิตี้วันนี้นะครับมาเต็มทีมครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ดันดัก สองหนึ่ง คาบ้านนะครับก่อนหน้านั้นทำเงินได้ต่อเนื่องสี่นัดนะครับชนะโบฮีเมียนครับชนะด็อกเฮด้าชนะแชมร็อกโรเวอร์ชนะซิลิโก้โรเวอร์นะครับนัดที่ชนะแชมร็อกโรเวอร์นี่ก็โอ้โหช็อกมโหฬารเลยนะครับทางด้านของแชมร็อกโรเวอร์โดนใบแดงไปถึงสามคนนะครับมาดูทางด้านของราคากันบ้างครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้นะครับช่วงนี้ฟอร์มบอร์ดแต่เปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำลบสิบครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำเกือบลบสิบเช่นกันนะครับสูงครึ่งแรกหนึ่งลูกเต็มครับน้ำเต็มนะครับคู่นี้คอกซิตี้ครับเป็นทีมเยือนเดอร์รี่ก็ต้องมาดูอีกทีครับหน้างานว่า ตัวครบหรือไม่ครับถ้าตัวเดิมๆเนี่ยแผนเดิมๆก็น่าจะร่วงนะครับน่าจะโดนคอร์กซิตี้สอยแต่ยังเชื่อว่าเดอร์รี่ซิตี้น่าจะกลับมาได้ในนัดนี้นะครับเจอทีมท้ายตารางน่าจะมาปั้นเอาประตูได้ในนัดนี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้ยิงประตูมานานครับสี่นัดมีแค่หนึ่งประตูเท่านั้นก็ยังเชื่อว่าครับเดอร์รี่ซิตี้น่าจะกลับมาในนัดนี้ให้ต่อที่เดอร์รี่ซิตี้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับเอาหูเข้าแลกอีกเช่นกันนะครับในคู่นี้น้ำลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่คู่สามครับเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชลบอนนะครับเจอกันมาเนี่ยสิบนัดเนี่ยเซนต์แพทริกชนะไปหกครับเสมอสองแพ้แค่สองนัดเท่านั้นเปิดราคาแฮนดิแคปมาสิบนัดเช่นกันครับก็ทำเงินไปหกนัดครับแพ้ไปสี่นัดล่าสุดไปเยือนเชลบอนชนะได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นในบ้านครับเซนต์แพทริกชนะได้สองนัดรวดนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับก็ยังถือว่าเป็นเซนต์แพทริกครับถือสถิติที่เหนือกว่านะครับผลงานล่าสุดของเซนต์แพทริกครับไปเยือนด็อกเฮด้าแพ้มา สองหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นชนะเดอร์รี่ซิตี้ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งไปเยือน ยู ซี ดับลินชนะได้ สามหนึ่ง ครับชนะดันดัก สองหนึ่ง ชนะเชลบอนครับ หนึ่งศูนย์ นัดล่าสุดมาสะดุดไปนะครับก็ยังว่าเป็นทีมเยือนแหละครับทางด้านของเซนต์แพทริกครับเจอเจ้าบ้านอย่างด็อกเฮด้าสอยไปนะครับทางด้านของเชลบอนบ้างนะครับช่วงหลังฟอร์มดีนะครับนัดล่าสุดเสมอสลิโก้โรเวอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ในนัดนั้นก่อนหน้านั้นชนะด็อกเฮด้าไป สามสอง ครับเสมอเดอร์รี่ซิตี้เสมอโบฮีเมียนนะครับก็ยังทำเงินให้นักลงทุนได้ต่อเนื่องครับที่แพ้เนี่ยแพ้เซนต์แพทริกนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเยือนสลิโก้โรเวอร์ก็ชนะได้ครับสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับเกมเยือนสามนัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับสี่นัดด้วยซ้ำนะครับมาดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกครับน้ำขาวๆนะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้ด้วยนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำล้นนะครับครึ่งควบลูกน้ำไม่สวยเท่าไหร่ยังไม่แนะนำนะครับทางด้านของเชลบอนครับเน้นอาศัยเหนียวแน่นนะครับทางด้านของเซนต์แพทริกเล่นในบ้านช่วงหลังเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดีครับแต่มาสะดุดนัดล่าสุดเท่านั้นนะครับเกมรุกยังดุดันต่อเนื่องนะครับทางด้านของเชลบอนเน้นอาศัยเหนียวนะครับจอมเสมออยู่แล้วนัดนี้ก็น่าจะเป็นการทำเข้าทำของเซนต์แพทริกแหละครับแต่ก็น่าจะต้องลุ้นดูว่าเจาะเข้าหรือไม่นะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับครึ่งลูกสำหรับเซนต์แพทริกน่าจะแพงไปครับราคารองก็อยู่ที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับต่อขาดใจอยากต่อนะครับเจ้าบ้านเซนต์แพทริกแต่เชื่อว่าเชลบอนนัดนี้น่าจะเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เชลบอนครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านของดันดาครับขวัญใจแม่ยกนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนอ่าต้องไปเยือนทางด้านของด็อกเฮด้านะครับดันดาไปเยือนนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดล่าสุดด็อกเฮด้าชนะได้สี่เสมอหนึ่งครับแพ้ห้านะครับดันดาสถิติดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดเนี่ยด็อกเฮด้าทำเงินไปห้าครับดันดักทำเงินไปห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านของดันดักนะครับชนะได้สามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นไปเยือนก็เป็นทางด้านของดันดาครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกันในบ้านของด็อกเฮด้าครับ ศูนย์ ศูนย์ ในบ้านของด็อกเฮด้ายังไม่ค่อยยิงกันมากมายเท่าไหร่นะครับสิบนัดสกอร์สูงแค่สี่นัดครับต่ำถึงหกนัดนะครับผลงานล่าสุดของด็อกเฮด้าบ้างนะครับชนะเซนต์แพทริกไป สองหนึ่ง ครับนัดล่าสุดนะครับฟอร์มดีนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชลบอนแพ้ สามสอง แพ้คอกซิตี้ในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ชนะ ยู ซี ดับลิน สามหนึ่ง ครับไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์ก็ชนะได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือก็แพ้สลับชนะเสมอกันมาตลอดนะครับทางด้านของด็อกเฮด้าทางด้านของดันดาร์กบ้างนะครับสองนัดล่าสุดฟอร์มดีครับเจอคอกซิตี้ท้ายตารางเจอ ยู ซี ดับลินท้ายตารางก็เอาตัวรอดได้นะครับชนะคอกซิตี้ สองหนึ่ง ชนะ ยู ซี ดับลินครับในบ้านเนี่ยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือเกมเยือนเนี่ยไปเยือนเซนต์แพทริกไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์แพ้ทั้งสองนัดนะครับไปเยือนเดอรี่ก็แพ้นะครับแต่นัดนี้เนี่ยก็เป็นงานไม่ยากครับสำหรับทางด้านของดันดาร์กนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของด็อกเฮด้าครับเปิดราคามาที่เสมอน้ำขาวนะครับราคาปอปอเนี่ยน้ำล้นนะครับด็อกดันดาร์กอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้ก็ยังต้องทดราคาสกอร์สูงกันไว้ด้วยนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำขาวสวยนะครับในคู่นี้นะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มน้ำลบสิบนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านด็อกเฮด้าได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านหลังจากที่มาเทียบกันทั้งฟอร์มแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับทางด้านของด็อกเฮด้าในบ้านถือว่ายังได้เปรียบเสียงเชียร์ครับดันดาครับได้เปรียบที่ว่าเล่นคงที่มากกว่านะครับช่วงหลังเนี่ยก็ฟอร์มเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่ดันดาครับราคาปปครับน้ำบวกสิบนะครับถึงจะได้น้อยหน่อยแต่ก็น่าจะไม่แพ้ในวันนี้ครับจังนับรับตังกันไปหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่ท้ายตารางนะครับวันนี้ ยู ซี ดับลินครับเจอกับทางด้านของซิลิโก้โรเวอร์นะครับคู่นี้เจอมาสิบนัด ยู ซี ดับลินชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเสมอสองนัดนะครับซิโก้โรเวอร์ชนะได้ถึงเจ็ดนัดนะครับเปิดราคามาสิบนัด ยู ซี ดับลินทำเงินไปแค่สามนัดครับเจ้าไปหนึ่งที่เหลือก็เป็นทางด้านของซิโก้โรเวอร์ครับทำเงินได้มากกว่านะครับนัดล่าสุดซิโก้โรเวอร์เอาชนะได้ในบ้านนะครับสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นบุกมาเยือนชนะได้ สามสอง แล้วก็ สองศูนย์ นะครับ ยู ซี ดับลินชนะได้หนึ่งนัดก็คือไปเยือนทางด้านของซิโก้โรเวอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับชนะไป สองศูนย์ นะครับนานๆทีจะเห็น ยู ซี ดับลินชนะนะครับผลงานล่าสุดของ ยู ซี ดับลินนะครับสองนัดล่าสุดโดนไปถึงแปดเม็ดนะครับนัดล่าสุดแพ้ทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ไป สี่ศูนย์ แพ้ดันดักไป สี่หนึ่ง ครับในบ้านก็แพ้กับเซนต์แพทริกไป สามหนึ่ง นะครับเกือบโหลเลยครับสามนัดนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนด็อกเฮด้าก็แพ้นะครับเยือนเดอรี่ก็แพ้นะครับวันนี้มาเจอกับทีมท้ายตารางใกล้ๆกันนะครับทางด้านของซิโก้โรเวอร์บ้างนะครับนัดล่าสุดฟอร์มดีครับไปเยือนชาวบอนเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นแพ้จากฝูงอย่างแชมร็อคโรเวอร์ไป สามศูนย์ ไปเยือนโบฮีเมียนแพ้ สองศูนย์ นะครับชนะเดอรี่ซิตี้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนคอกซิตี้แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ยังเป็นทีมท้ายตารางอยู่นะครับราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของซิโก้โรเวอร์เปิดแพงทีเดียวครับหนึ่งลูกเต็มครับน้ำบวกสิบเลยนะครับราคารองที่ลูกควบลูกครึ่งไปนู่นเลยนะครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของ ยู ซี ดับลินเป็นรองที่ น้ำล้นนะครับในราคาหนึ่งลูกราคาลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวนะครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งครับคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยจะเกมรุกไม่ค่อยจะยิงเท่าไหร่แต่เปิดราคามาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะครับที่สองลูกครึ่งนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำเต็มเช่นกันนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของ ยู ซี ดับลินครับเป็นบ๊วยของลีกแล้วก็ยังไม่ยิงใครเท่าไหร่นะครับแล้วก็แพ้เยอะด้วยครับซิโก้โรเวอร์เท่านั้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะเจาะเข้าหรือไม่นะครับแต่เล่นในบ้านของ ยู ซี ดับลินเนี่ยก็ยังมีแรงฮึดแรงสู้นะครับสำหรับราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลไปนะครับสำหรับซิโก้โรเวอร์ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเสี่ยงไปที่ ยู ซี ดับลินครับราคารองที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวๆครับ ยู ซี ดับลินน่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกแหละครับในวันนี้ครับไปต่อกันที่อีกสองคู่สำหรับไอซ์แลนด์ครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของโคปาโวกนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบรดาวิดนะครับหัวตารางเจอกลางตารางนะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาต่อเนื่องนะครับสิบนัดหลังเนี่ยโคปาโวกชนะได้สามครับ ทางด้านของเบรดาวิดชนะได้เจ็ดนะครับทำเงินเนี่ยเป็นทางด้านของโคปาโวกนะครับทำแฮนดิแคปได้ดีกว่านะครับชนะห้านะครับแพ้ห้าสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามนะครับคู่นี้หนักไปทางด้านสกอร์สูงแต่ช่วงหลังเป็นทางด้านของเบรดาวิดทั้งนั้นนะครับที่ทำเงินได้ในสกอร์สูงนะครับ ผลงานล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นโคปาวกไปเยือนเบรดาวิดชนะได้สามประตูต่อสี่ครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับในบอลถ้วยแพ้เบรดาวิดนะครับในบ้านเนี่ยหนึ่งศูนย์เท่านั้นนะครับทางด้านของเบรดาวิดที่ชนะส่วนมากเนี่ยชนะในบ้านนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่เจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเบรดาวิดชนะไปสามประตูต่อสองนะครับคู่นี้ก็ไม่เบื่อไม่เมากันนะครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับส่วนมากก็เป็นทางด้านของเบรดาวิดครับดูดีกว่านะครับผลงานล่าสุดของโคปาโวกนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับวารูเรยาวิดนะครับไป ห้าศูนย์ เลยครับก่อนหน้านั้นไปเยือนนะครับก็แพ้ไป สามศูนย์ แพ้ครับนายเยตูไป สี่สาม นะครับในบ้านแพ้ไวคิงเกอร์เรยาวิกไป สองหนึ่ง ครับแพ้ทางด้านของเคอาคูเรลี่ครับสามประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังแพ้รวดนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโคปาโวกทางด้านของเบรดาวิดบ้างนะครับนัดล่าสุดครับไปเยือนฮาร์นายตูนะครับเสมอมา สองสอง ครับก่อนหน้านั้นชนะฮาร์นายตูไปในบอลถ้วยนะครับสามประตูต่อหนึ่งในบ้านเสมอกับไวคิงเกอร์เรยาวิกครับ สองสอง เสมอกับเคปลาวิกไป ศูนย์ศูนย์ นะครับขนาดเจอบ๊วยเกมเยือนยังไม่ค่อยกระเตื้องนะครับเบรดาวิกในช่วงนี้นะครับเบรดาวิดไปดูราคากันต่อครับทางด้านของเบดาลิตนะครับเปิดราคามาอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มน้ำขาวครับราคารองที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับทางด้านของโคปาวกเป็นรองราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยอยู่ที่น้ำขาวสกอร์สูงไปนู่นเลยครับสามลูกน้ำเต็มนะครับราคารองสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบนะครับเกือบน้ำขาวคู่นี้ ให้ทดสกอร์สูงกันไว้ด้วยนะครับสองลูกครึ่งควบสามน่าจะมีกันถึงสี่ลูกนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับหนึ่งลูกเต็มน้ำยังไม่สวยนะครับยังไม่แนะนำคู่นี้เชื่อว่าทางด้านของโคปาโวครับน่าต้องอัปเกรดตัวเองเลยครับแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดตัวเองได้ดีขนาดไหนครับทางด้านของเบดาลิตนัดนี้ครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเปิดราคามาขาดด้วยแต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าเกมเยือนแหละครับยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่ความคมแล้วก็เกมรุกเนี่ยอยู่ที่ทีมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เสี่ยงไปที่เบรตาลิตครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับน้ำขาวๆครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองเลยครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันไปครับไปต่อกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่เจ็ดครับเป็นทางด้านของฮาร์ปยาฮาร์ปนาเยตูนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟรมเรยาวิกนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดเนี่ยฮาร์ปนาเยตูชนะไปหกเสมอสองแพ้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับเปิดตลาดมาฮาร์ปยาฮับนาเยตูชนะไปห้าครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปสามนะครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของเฟรมเรจาวิกนะครับสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นก็บ้านใครบ้านมันแหละครับเฟรมเรจาวิกเนี่ยชนะทั้งสองนัดในบ้านนะครับในบ้านของฮับยาฮับนาเยตูนะครับชนะ สี่สอง แล้ว เจ็ดหนึ่ง ครับย้อนไปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ยังถือว่าบอลบ้านใครบ้านมันอยู่ครับทางด้านของฮาร์ปนาเยตูได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านในนัดนี้ครับผลงานล่าสุดของฮาร์ปนาเยตูนะครับเสมอกับเบรตาลิตมา สองสอง ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเบรตาลิตในบอลถ้วยแพ้ สามหนึ่ง นะครับเสมอกับวาลูเรยาวิกหนึ่งประตูต่อหนึ่งในการไปเยือนนะครับในบ้านยังหายห่วงอยู่ครับชนะได้ต่อเนื่องนะครับในบ้านก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะมาสามนัดติดนะครับชนะโคปาโวครับชนะเอ็นยาวิกนะครับ สองหนึ่ง นะครับชนะทางด้านเครปลาวิกสองประตูต่อหนึ่งนะครับเจอทีมท้ายตารางทางด้านของเจ้าบ้านก็ยังทำเงินได้ต่อเนื่องครับมาดูทางด้านของเฟรมเรยาวิกบ้างครับนัดล่าสุดไปเยือนไวกิงเกอร์เรยาวิกนะครับแพ้มา สามหนึ่ง ในบ้านชนะเครปลาวิกไป สี่หนึ่ง นะครับเยือนเคอาคูเรลี่นะครับแพ้ สี่สอง นะครับแพ้ เค อาร์ เรยาวิกอีกสองประตูต่อหนึ่งในบ้านนะครับเจอฟิลเคียก็แพ้ไปนะครับเกมเยือนห้านัดหลังนะครับยังไม่ชนะใครครับเฟรมเรจาวิกนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเปิดราคามาขาดทีเดียวนะครับน้ำสวยๆครับที่น้ำลบสิบราคาครึ่งลูกสกอร์สูงไปไกลเลยครับสามลูกควบสามลูกครึ่งครับน้ำเต็มนะครับด้านของเฟรมเรยาวิกเนี่ยเปิดราคารองมาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำบวกสิบนะครับในราคารองของเฟรมเรยาวิกฮามนายโยตูอยู่ที่น้ำล้นเลยนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเหนือกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับคู่นี้ในบ้านใครบ้านมันนะครับเฟรมเรยาวิกช่วงหลังเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ต้องเป็นทีมเยือนด้วยครับนัดนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าทางด้านของเจ้าบ้านจะเจาะเข้าหรือไม่นะครับเกมรุกยังพอดูดีอยู่หนึ่งลูกน่าจะมีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เจ้าบ้านครับฮาร์ปนายโยตูราคาครึ่งลูกครับน้ำรบสิบสวยๆครับจังนำรับตังครบ เจ็ดคู่ครับวันนี้อัดกันเนื้อเนื้อเน้นๆครับหลังจากที่หลายวันนะครับทำเงินไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่ใครสวนเราก็ดีใจด้วยนะครับวันนี้มาสรุปกันอีกทีครับคู่แรกครับโบฮีเมียนกับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ราคามาปอปอนะครับโบฮีเมียนในบ้านถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าแชมร็อคโรเวอร์วันนี้น่าจะเหนือกว่าครับให้ต่อที่แชมร็อคโรเวอร์ครับราคาปอปอครับคู่สองเดอร์รี่ซิตี้กับคอร์กซิตี้นะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ดีครับสำหรับเดอร์รี่ซิตี้แต่นัดนี้ก็ต้องหวังพึ่งเลยครับว่าจะยิงได้เกินสองลูกนะครับหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยสามนัดยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับทีมท้ายตารางก็น่าจะมีสองลูกให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อไปที่เดอร์รี่ซิตี้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของเซนต์แพทริกกับทางด้านของเชลบอนนะครับนัดนี้ซื้อความเหนียวของเชลบอนครับให้รองที่เชลบอนนะครับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับหรือครึ่งควบลูกนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของด็อกเฮด้ากับดันดาครับด็อกเฮด้าเล่นในบ้านเหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นครับดันดาร์กราคาเสมอนะครับเป็นรองที่น้ำเต็มสำหรับราคาปอปออยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับคู่นี้ขอเสี่ยงไปที่ขวัญใจแม่ยกอย่างดันดาร์กดีกว่านะครับน่าจบท้ายด้วยการเสมอกันไปนะครับสำหรับคู่นี้ให้รองที่ดันดาร์กครับราคาปอปอน้ำบวกสิบนะครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของ ยู ซี ดับลินทั้งกับทางด้านของซิโก้โรเวอร์ราคาไหลค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ยู ซี ดับลินในบ้านแล้วก็เป็นทีมบ๊วยนะครับไม่ค่อยมีแต้มไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่ยี่สิบนัดชนะแค่สองนัดเท่านั้นนะครับซิโก้โรเวอร์เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ ยู ซี ดับลินครับน่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เจ้าบ้านครับบ๊วยน่าจะติดคอซิโก้โรเวอร์ครับให้รองที่ ยู ซี ดับลินครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับสองคู่จากทางด้านของไอซ์แลนด์นะครับโคปาโวกเจอกับทางด้านของเบรตาลิตนะครับทีมเยือนเปิดราคามาหนึ่งลูกเต็มครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับโคปาโวกช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ลูกเต็มเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงสำหรับเบรตาลิตนะครับแล้วก็เป็นทีมเยือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ซื้อเจ้าเลยครับไม่เจ้าก็เจ๊ยนะครับเพราะฉะนั้นยังเชื่อว่าโคปาโวกครับน่าจะเสมอได้ครับให้รองที่โคปาโวครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของฮามนายตูครับเจอกับทางด้านของเฟรมเรจาวิกนะครับคู่นี้เจ้าบ้านเหนือกว่ายังเห็นได้ชัดครับเฟรมเรจาวิกช่วงหลังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับหนึ่งลูกน่าจะผ่านครับสามแต้มน่าจะมีให้ต่อที่นะครับนายตูครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันครบเจ็ดคู่วันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราเราร้อยหลานะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนทางด้านของช่องทางธรรมชาติของเราด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทางด้านของพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้จัดเต็มกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ด วี ไอ พี ของเราเพิ่มเติมครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมติดดาว วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหล่าร้อยหลาครับพากันวินแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้